和中国之间以及东盟地区进行商品进出口的国际贸易往来。
และอย่างที่ทราบกันดีครับ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทำให้ปัจจุบันก็มีข้อจำกัดเรื่องของการเดินทาง ฉะนั้นวันนี้ครับ เราจึงขออนุญาตจัดพิธีการลงนามในรูปแบบของ video conference ครับ
而且，由于目前疫情使旅行受限，今天我们将以视频会议的形式举行线上签约仪式。
โอกาสนี้ผมขอต้อนรับและแนะนำตัวแทนจาก AWC รวมถึงตัวแทนจากทั้ง 4 หน่วยงานจากประเทศจีนที่จะมาร่วมลงนามในวันนี้นะครับ ท่านแรกคุณวรภาไตรโสรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัดมหาชน
借此机会，请允许我们隆重向各位介绍 AWC 的代表以及来自中国四个机构的代表和嘉宾，他们是万拉帕泰索拉女士、苏玲玲女士， AWC 集团首席执行官。
ท่านที่สองครับ คุณจางเสี่ยวลี่ President of China Shippers Association
张小丽先生，中国内外贸易经济合作企业协会会长。
ท่านต่อมาครับ คุณหวังเทา Deputy Director of Emerging Industry Center of the Investment Association of China
王涛先生，中国投资协会新兴产业中心常务副主任。
ท่านต่อมาครับ คุณหลี่เจียเหยียน Deputy Director of Emerging Industry Center of the Investment Association of China
李家言先生，中国投资协会新兴产业中心副主任。
เรารอภาพของคุณหลี่เจียเหยียนสักครู่นะครับ จะมีความดีเลย์เล็กน้อยนะครับทุกท่าน ได้รับข้อมูลมาว่าสัญญาณทางจีนหลุดนะฮะ รอสักครู่ครับ ท่านต่อมานะครับ คุณเกาเยี่ยนจาง Deputy Secretary General of China Belt and Road Free Trade Alliance General Manager of Beijing Jiuzhou Xiao Investment Consulting Company Limited
高彦章先生，“一带一路”投资与自贸联盟常务副秘书长，北京九州桥投资管理咨询服务有限公司总经理。
คุณเหวยกัง Vice President of Zhejiang China Commodities City Group Company Limited
魏刚先生，义乌商城集团副总裁。
General Manager of International Development Division of Zhejiang China Commodities City Group Company Limited.
傅春涵先生，义乌商城集团国际业务发展部总经理。
และท่านสุดท้ายครับ คุณเหอจินฝ่า General Manager of EU China Commodities City Overseas Investment Development Company Limited.
何金法商品城海外投资发展有限公司总经理。
ลำดับแรกนะครับจะเป็นการเซ็นสัญญาระหว่างบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชน ผู้พัฒนาโครงการ AEC Trade Center กับพันธมิตรสมาคมพัฒนาการค้าและการลงทุน และรัฐวิสาหกิจของจีน 3 องค์กรครับ ประกอบไปด้วยสมาคมผู้ส่งสินค้าแห่งประเทศจีน ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ แห่งประเทศจีน และสมาพันธ์ธุรกิจภายใต้นโยบาย 1 แถบ 1 เส้นทางและเขตการค้าเสรีครับ
AWC 集团与以下企业和协会签署战略合作协议，他们分别是中国对外贸易经济合作企业协会、中国投资协会新兴产业中心、“一带一路”投资与自贸联盟。
วัตถุประสงค์ในการร่วมมือครั้งนี้ก็เพื่อผลักดันให้โครงการ AEC Trade Center เป็นศูนย์กลางการค้าส่งสินค้าระหว่างประเทศในภูมิภาคของ AWC ที่จะเชื่อมโยงตลาดจีนและตลาดอาเซียนเข้าด้วยกัน และจะเป็นศูนย์รวมผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศอย่างครบวงจรครับ
此次合作的目的主要是推广东盟贸易中心。AWC 集团致力于将此项目打造成为区域内首屈一指的国际批发贸易中心，以连接中国和东盟市场。同时，我们还将打造一个与国际贸易有关的综合服务平台。
ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านร่วมลงนามความร่วมมือในสัญญาฉบับแรกได้เลยครับ
此时，请与我们共见证第一份战略合作协议的签署，请与我们共同倒数。
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ 5
5、
4
4、
3
3、
2
2、
1
1，
เชิญผู้บริหารลงนามได้เลยครับ
请签合约。
เชิญให้ผู้บริหารให้สื่อมวลชนบันทึกภาพด้วยนะครับ
代表共同合影留念，留下此刻。
คุณครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
แล้วก็มาถึงการลงนามความร่วมมือในสัญญาฉบับที่2นะครับ จะเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัดมหาชน กับเจ้อเจียง China Commodities City Group Company Limited หรือว่า CCC Group จากเมืองอี้อูประเทศจีน ผู้พัฒนาและบริหารตลาดค้าส่งสินค้าเบ็ดเตล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในการจัดตั้งศูนย์แสดงสินค้าคุณภาพคัดสรร EU Selection Thailand Showcase และศูนย์ให้บริการด้านการส่งออกไปยังประเทศจีน ไอซีมอลเพื่อจะช่วยเชื่อมโยงช่องทางการตลาดให้กับผู้ส่งออกไทย ที่ต้องการจะส่งออกสินค้าไปยังประเทศจีน ที่โครงการ AEC Trade Center พันทิพย์ประตูน้ำครับ
第二份战略协议的签订是 AWC 集团与浙江省小商品城集团有限公司、中国小商品城集团之间的合作。中国义乌是世界上最大的综合商品批发商、开发商以及运营商。双方在水门潘ทิพ商场内合作带米到中国项目成立泰国义乌好货展厅和对中国爱惜猫的出口服务中心，以帮助希望出口其产品的泰国出口商连接中国营销渠道。
และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านร่วมลงนามความร่วมมือในสัญญาได้เลยครับ
此时此刻，请我们共同邀请双方领导签署此次合作协议，请与我们共同倒数。
เราจะนับถอยหลังพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 5
5、
4
4、
3
3、
2
2、
1
1，
เชิญลงนามได้เลยครับ
请签合约。
เชิญผู้บริหารประจำที่ครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วทั้ง2ฉบับนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณวรภาไตรโสรัตน์ถ่ายภาพร่วมกับทั้ง4องค์กรในโอกาสลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ครับ
现在宣布 AWC 集团与中国合作方的战略合作签约协议圆满落幕。同时，我们再次邀请各位领导与 AWC 集团首席执行官苏玲玲女士共同合影留念。
现在可以，现在可以，怎么合影啊？不是，你合影是要那个，
对，他咋合影？
坐着，坐着坐着坐着。
ขอกล้องนี้นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารทุกท่านอีกครั้งนะครับ หวังว่าการลงนามความร่วมมือทั้ง2ฉบับนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยกันเปิดตลาดการค้าระหว่างไทยกับจีน และสร้างให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการค้าส่งของภูมิภาคครับ
再次感谢所有领导各位签约仪式，希望这两项协议将在帮助打开泰国和中国之间的贸易市场方面发挥重要作用，并使得泰国成为区域的贸易枢纽。
เดี๋ยวเชิญคุณวรภากล่าว เล็กน้อยนะครับ
ค่ะ Would like to thank you so much for the great partnership to strengthen the trade industry for the region. 谢谢您。
感谢各位嘉宾今天光临现场，谢谢大家。刚才我们首席执行官说。
ท่านผู้บริหารทุกท่านอีกครั้งนะครับ
กล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม
过来过来过来。
นอกจากนี้ครับวันนี้เรายังมีเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องครับ นั่นก็คือ Asiatique The Riverfront ที่แห่งนี้พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วสำหรับการกลับมาเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้ง ในวันนี้พร้อมกับ 3 ปรากฏการณ์ที่สำคัญ